นี่เป็นคอกที่กำลังทำนะคะ คือกั้น กั้นตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นประตู ตรงนี้จะเป็นประตูเลื่อน นะคะ เดี๋ยวจะใส่รางแล้วก็ทำประตูเลื่อน เปิดเข้าเปิดออกได้ ตรงนี้ก็กั้น กั้นยาวมา คือพื้นที่ตรงนี้กะว่าจะ เอาหญ้ามาให้เขาได้ออกมากินกันตรงนี้นะคะ แพะทั้งสองคอก คอกทั้งคอกข้างบนและคอกข้างล่าง อันนี้ก็คือเปิดประตูคอกแล้วเขาก็วิ่งออกมา ตรงนั้นก็กั้นหมดแล้วนะคะ กั้นหมดแล้ว เขาก็จะวิ่งออกมาแล้วก็มากินอาหารกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำที่ใส่หญ้า แล้วก็ ตรงนี้ก็กั้นแล้วเหมือนกัน แพะออกไม่ได้นะคะ ใส่ ใส่ รั้วตาข่ายเหล็ก เออรั้วตาข่ายลวด นะคะ ก็คือเปิดประตูคอกบนนี้เขาก็วิ่งปื๊ดลงมา ตรงนี้ก็จะใส่ประตู ประตูเลื่อนอีกนะคะ ตรงนี้ ใส่ประตูเลื่อน เปิดปิดได้ โอเค ถ้าทำเสร็จนี่จะดีมากเลยอ่ะ